สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรามาผัดซีอิ๊วกันนะคะ กระทะร้อนแล้วค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมไปผัดเลยค่ะ กระเทียมของเราหอมแล้วใส่หมูเลยค่ะ หมูของเราเหลืองแล้วนะคะ เราจะใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ เต้าหู้ปลา เดี๋ยวเราจะปรุงรสในเต้าหู้ปลาไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขามีรสเค็มกับหมูนะคะ ให้มีรสเค็มรสหวานค่ะ ปรุงรสไปเลย ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวเรามาเติมกันทีหลังค่ะ เสร็จแล้วเรามาใส่ไข่กันเลยค่ะ เราปล่อยให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ รอไข่ ตอนนี้ไข่เราเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็กลับไข่เลยค่ะ ขยับไข่ขึ้นไปนะคะ ใส่เส้นค่ะ ใส่เส้นใหญ่ลงไปแล้วนะคะ เส้นเราแช่เย็นเข้าไว้ค่ะ เขาจะดูแบบนี้เองนะคะ มา ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ผัดซีอิ๊วนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป เราได้ปรุงรสแล้วนะคะ น้ำปลา น้ำตาล น้ำส้ม นะคะ ทีนี้เราก็ใส่ กะหล่ำเลยค่ะ คะน้าเราไม่มี เราได้ใส่กะหล่ำลงไปแล้วนะคะ ปรุงรสธรรมดานี่ค่ะ ผัดซีอิ๊วไม่มาก ไม่มีอะไรมากมายนะคะ น้ำส้ม น้ำตาล ชูรส รสดี ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวสุกมาเจอ มาค่ะ เราผัดซีอิ๊วเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟเลยค่ะ พริกไทยหน่อยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆผัดซีอิ๊วของเราเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไรนะคะ ร้อนๆเลยค่ะอร่อยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้จะขอจบไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ